เชิญชวนสมัครเป็นสมาชิกเข้ามาในช่อง ArjarnSek 5.0 กันนะครับ มีสิทธิพิเศษนะครับรออยู่เพียบนะครับ รวมถึงคลิปต่างๆที่น่าสนใจทางเศรษฐกิจ การเงิน การเมือง สังคม แล้วก็ภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับในเชิงลึกนะครับ รวมถึงคลิปในเรื่องของจิตคลื่นพลังงานในแนววิทยาศาสตร์นะครับที่น่าสนใจนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับจากทุกท่านมาณที่นี้ สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้มาอัปเดตนะสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ มาดูความขัดแย้งนะครับระหว่างรัสเซียกับบรรดาชาติเนโต้นะครับที่มีแผนนะที่จะส่งทหารมาสู่ยูเครนเนี่ยนะมันจะยุติลงหรือว่าขยายตัวบานปลายนะครับ ข่าวแปลต่างประเทศนะครับว่าการเตือนที่หาได้ยากของปูตินนะครับต่อเซเลนสกี้เหนือชาติเนโต้นะครับขู่ที่จะจัดวางกองทัพรัสเซียที่ชายแดนฟินแลนด์ การเปิดเผยครั้งใหญ่ของปูตินนะครับท่ามกลางความคิดนะส่งทหารนะสู่ยูเครนของชาติเนโต้ถ้าหากทหารโปแลนด์นะเข้าสู่ยูเครน พวกเขาจะไม่ได้ออกไปปูตินเตือนเซเลนสกี้ ประธานาธิบดีของโปแลนด์นะครับกล่าวว่าปูตินจะโจมตีประเทศอื่นๆ ถ้ารัสเซียชนะในยูเครน ปูตินขู่นะครับที่จะจัดวางบรรดาระบบนะของการทำลายล้างที่ชายแดนรัสเซียฟินแลนด์ ประธานาธิบดีรัสเซียนะครับส่งเสียงเตือนเหนือแผนยูเครนนะครับของชาติเนโตโปแลนด์ ปูตินนะครับได้กล่าวว่าถ้าหากโปแลนด์ส่งทหารเพื่อที่จะช่วยเหลือยูเครน ดังนั้นพวกเขาจะไม่เคยได้ออกไปอีกเลย เขาได้เสริมเพิ่มว่าโปแลนด์อาจจะต้องการแผ่นดินต่างๆนั้น ที่พวกเขาพิจารณาทางประวัติศาสตร์นะครับว่าเป็นของพวกเขาเอง ปูตินนะครับยังได้ นะครับหวดใส่อย่างแรงนะไปที่การเข้าสู่กลุ่มทหารเนโต้นะครับของฟินแลนด์และสวีเดนอีกด้วย เรียกพวกมันว่านะครับเป็นหนึ่งก้าวที่ไร้ความหมาย ปูตินนะครับได้กล่าวว่ามอสโกในขณะนี้จะใช้บรรดาทหารและระบบต่างๆของการทำลายล้างสู่ชายแดนรัสเซียฟินแลนด์ คำวิพากษ์วิจารณ์ของเขานะครับได้มาในการให้สัมภาษณ์หนึ่งกับสำนักข่าว RIA และก็รอสซียาวันทีวีของรัสเซีย ปูตินนะครับเปิดเผยอุบายของบรรดาชาติเนโต้ปลุกเตือนเซเลนสกี้ กล่าวโดยวลาดิเมียร์ปูตินนะครับประธานาธิบดีรัสเซียตามการค้นคำนะครับจากการให้สัมภาษณ์แก่รอสซียาวันทีวีและ RIA นอสวอสติว่า เนื่องจากถ้าหากพูดว่าทหารโปแลนด์เข้ามาในอาณาเขตนั้นของยูเครน เพื่อที่จะปกป้องชายแดนยูเครนเบลารุส เพื่อที่จะปลดปล่อยเหล่าทหารของยูเครนให้เป็นอิสระ เพื่อที่จะเข้าร่วมในความเป็นปฏิปักษ์ต่างๆ ดังนั้นผมคิดว่าทหารของโปแลนด์จะไม่ได้ออกไปจากที่นั่นอีกเลย มันดูเหมือนอย่างนั้นนะสำหรับผม เนื่องจากว่านะครับพวกเขาต้องการที่จะกลับคืนมา พวกเขานอนหลับและมองเห็น พวกเขาต้องการที่จะกลับคืนแผ่นดินต่างๆเหล่านั้น ซึ่งพวกเขาพิจารณาทางประวัติศาสตร์ว่านะเป็นของพวกเขาและที่ซึ่งถูกนะครับนำเอาไปจากพวกเขาโดยบิดาแห่งประชาชาตินะครับโจเซฟ วิซาริโนวิช สตาลินและได้ถูกถ่ายโอนสู่ยูเครน พวกเขาอย่างแน่นอนที่สุดนะครับต้องการที่จะกลับคืนพวกมัน และถ้าบรรดาหน่วยต่างๆที่เป็นทางการของโปแลนด์เข้ามาที่นั่น พวกเขาดูเหมือนว่าจะไม่ได้ออกไป บางอย่างนะครับแม้แต่ความคิดนะมันก็ได้มากเกินไปทำไมบรรดาชาวรัสเซียกำลังซื้อบ้านที่นี่กำลังซื้ออพาร์ตเมนต์ทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่มันอยู่ในรัสเซียหรือไม่ ที่ระดับนะภายในประเทศนะผมไม่ได้แม้แต่คิดนะผมทราบนะครับที่ระดับภายในประเทศเนี่ยความกลัวนะรัสเซียเช่นนั้นเนี่ยได้กำลังเริ่มต้นนะที่จะเติบโตขึ้น บางทีนะครับแรงนะทางการเมืองบางส่วนในประเทศนั้นเนี่ยก็ได้ตัดสินใจที่จะใช้นะความได้เปรียบนะของลักษณะนี้นะครับของความมีอคติเนี่ยภายในประเทศนะบางที ทั้งหมดทั้งมวลนะครับของเหตุปัจจัยต่างๆเหล่านี้ได้นำไปสู่การตัดสินใจนี้ที่เข้าร่วมเนโต้สิ่งนั้นนะครับคือมันดูเหมือนเป็นอย่างไรสำหรับผมแต่ผมนะครับไม่สามารถพูดได้ 100% ในกรณีใดๆมันไม่ได้ปรับปรุงสถานการณ์ความมั่นคงในทางใดๆอย่างแน่นอนที่สุดไม่ว่าในความสัมพันธ์แบบทวิภาคีและในยุโรปเป็นเช่นทั้งปวง บรรดาความตึงเครียดต่างๆกำลังเดือดกรุ่นระหว่างรัสเซียและบรรดาชาติเนโต้เหนือความคิด ของประธานาธิบดีฝรั่งเศสนะเอมานูเอลมาครงได้เสนอแนะว่าเนโต้ช่วยเหลือยูเครนโดยการส่งทหารสู่เขตสงครามในขณะที่หลายชาติเนโต้นะครับได้ปฏิเสธความคิดนั้นโปแลนด์นะครับได้กล่าวว่าพวกเขาไม่เคยคิด ในวันที่ 12 มีนาคมนะครับโปแลนด์ได้หันหลังกลับบนตำแหน่งของพวกเขาและได้แสดงความชัดเจนว่าพวกเขาไม่ได้ต้องการทหารของโปแลนด์ที่จะเป็นส่วนในความขัดแย้งรัสเซียยูเครนนั้น การกล่าวของปูตินเกี่ยวกับโปแลนด์นะได้มาขณะที่ประธานาธิบดีของชาติเนโต้นั้นนะครับได้ออกหนึ่งการเตือน แอนเดสดูดานะครับได้กล่าวว่าปูตินจะโจมตีบรรดารัฐอื่นๆถ้าหากเครมลินนะชนะสงครามของพวกเขาในยูเครน โปแลนด์นะครับเตือนของภัยคุกคามรัสเซีย การให้สัมภาษณ์ต่อบลูมเบิร์กทีวีในรายการ Balance of Power ว่า อะไรที่ยูเครนต้องการในวันนี้นะคือที่จะสร้างความมั่นใจว่าปูตินจะไม่ชนะสงครามนั้น พวกเราเป็นหนึ่งชาติซึ่งได้ตกเป็นทาสโดยรัสเซียหลายครั้งหลายหน ถ้ารัสเซียชนะสงครามนั้นในยูเครน เขาจะโจมตีเพิ่มอีกหนึ่งครั้ง เขาจะโจมตีบรรดารัฐอื่นๆ สิ่งนั้นคือทำไมพวกเขาต้องได้ถูกยุติ พวกเขาต้องถูกสกัดกั้น พวกเขาต้องถูกลงโทษ ดูด้านะครับได้แวะเยือนทำเนียบขาวร่วมกับประธานาธิบดีโปแลนด์นะครับณเหตุการณ์วิกฤตหนึ่งนะครับในสงครามนะครับบันข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้นะครับ ก็สอนเสียงออกมานะครับว่าเป็นการให้สัมภาษณ์ของประธานาธิบดีนะรัสเซียนะครับวลาดิเมียร์ปูตินนะในการให้สัมภาษณ์หนึ่ง เขาก็เตือนโปแลนด์นะครับว่าถ้าโปแลนด์ส่งทหารเข้ามาเนี่ยนะในยูเครนนะครับนะอาจจะไม่ได้กลับออกไปนะครับเพราะว่าโปแลนด์เนี่ยนะมีความใฝ่ฝันนะที่จะเอาคืนดินแดนนะซึ่งเชื่อว่าในทางประวัติศาสตร์เนี่ยเป็นของโปแลนด์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าโปแลนด์ส่งทหารเข้ามาเพื่อปลดปล่อยดินแดนนั้นปลดปล่อยนะทหารยูเครนเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้กลับออกไป อันนี้คือสิ่งที่ปูตินเตือนนะครับ นะเพราะว่า โปแลนด์เชื่อว่านะครับนะแผ่นดินของเขาเนี่ยนะถูก เหมือนยึดครองไปนะตั้งแต่สมัยนะอดีตเขาเรียกว่าบิดาแห่งชาติของรัสเซียนะโจเซฟสตาลิน แล้วต่อมาก็ถูกถ่ายโอนไปสู่ยูเครนนั่นเองนะครับเพราะว่า เขาก็ตั้งคำถามนะว่าเอ๊ะทำไมดินแดนตรงนี้ชาวรัสเซียไปซื้อบ้านนะซื้ออพาร์ตเมนต์ซื้อนู่นซื้อนี่เยอะแยะไปหมดอ่ะเป็นแผ่นดินของรัสเซียหรือเปล่า ซึ่งก็เป็นประเด็นการเมืองนะครับในโปแลนด์นะซึ่งเอามาใช้ เป็นอคตินะในการเข้านะเป็นสมาชิกของเนโต้นั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ